โอ้โหจะเป็นเมอร์ซี่กูจะโยนภาระไปให้รับอีกคน เอ้ยโอ้โหมาเร็วอ่ะ ธนูกับมือปืนเลือกเลยครับตามใครก็ได้ สบายแล้วกูสบายแล้ว
เย่
สบายแล้ว
ถ้ามึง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 มีป้ายวะ กูหาคนเดียว
<laughs> เออทำไมกูมีไพ่วะ เฮ้ย
มันต้องกดอัพอัปเกรดหน้าหน้าหน้าแรงแต่แต่กูก็ไม่ได้กด
กูก็ไม่ได้กดนะ
กระจอกเล่นกระจอกที่ไหน
กูยังไม่ได้กดเลยนะเนี่ยกูเข้ามากูก็เลือกตัวแค่นั้นน่ะ เหมือนจะเป็นแต้มอะไรสักอย่างตอนกดเลือกแรงกูเห็นอยู่ข้างบนน่ะมันได้มาสองขีดแล้วอะ ไม่ต้องกลัวกูบูทไม่ผิดตัวหรอก
กูจะฟ้องสคบกูฟ้องสส
เออเออใช่กูจะฟ้องปปกูจะฟ้องให้หมดอะ
เออกูฟ้องให้หมดกูฟ้องทุกคน
<chuckles> ที่หนู หนูกันชัยบอกอะ
ไม่ยอมฟ้องตัวกูเอง
<chuckles> โอ้โหคนละอันแล้วไอ้สัส
เออดูไทยกัน
อันนี้หนูกันชัยพูดอะผมจะพอผมจะบอกให้หมดอะปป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 อะไรก็ช่าง <chuckles> จะเรียกแค่คุณมานั่งตรงนี้แล้วคุณบอกว่าไอ้คนที่มันคือใคร
เออ เอาให้หมดเออ ชื่ออะไร
ผมจะเอาเอ้ยมันล้วงกูตะบะโย โอ
น้องไก่
้
โน
อมตะผิดที่แล้วคุณปล่อยมาอยู่ข้างหลังมึง
กูไม่หากูมองไอ้แบ็คเนี่ยโอ้โหเฮียทีมันตาย
อืม เออคือ มัน
โอ้
โซเยอร์มันมองเราอ่ะไอ้เหี้ยมันยิงกูเลยอ่ะกูโดนล้วงปุ๊บมันมองเออ
ยากกว่านี้
สัตว์เอ้ยโอ้ห่วย อะไรกันครับเนี่ย ไอ้เหี้ยเล่นเมอร์ซี่ไม่ได้อะ
เล่นได้ มามามา
ช่างแม่งอะไม่เอา ช่วยตัวเองก่อน
เฮ้ยเอาคนนี้เลยเหรอ
เออ เอออย่างเงี้ยแหละไอ้สัตว์
มึงก็ดูซีรีส์ไป
นี่โดนแล้วไอ้สัตว์โดนแล้ว
ฮีฮี มึงฮีแบ็คไว้แม็กแม็กมึงฮีแบ็คแต่กูคนดูกูแรงมันอยู่เลยมึงฮีแบ็คไว้
โดนแฮกแล้วกูอ่ะ
ฮีแบ็คไว้ฮีแบ็คฮีแบ็คฮีแบ็ค
อยู่อยู่เนี่ยอยู่อยู่เนี่ย
กลับมาไหมเออสวยเอาเข้ามาต่อไปล้างตัวเองอย่างนี้แหละไม่ต้องไล่แบ็คนะไม่ต้องให้แบ็คต้องช่วยเฮียอะไรแบ็คเลย
มันชุบมันชุบขึ้นมาที่ที่นี่กดขึ้นมาขวามือ
ตายละอีเวสตายตัวเดียวเหลือเหลือตอมบาตัวเดียว
เนี่ยไอ้แบ็คอยู่เนี่ย โอ้ยกูจะตายไอ้สัตว์มันยิงกูอย่างเดียวเลยเฮียลงมาก็ยิงกูเออไอ้สัตว์ เฮียแม่ง
สวย
แม่งจะฮิวไอ้แบ็คยังไงแม่งดูยิงกู
<laughs> รับ damage เรากับแทง
ไอ้สัตว์ เออ ไอ้เหี้ยแบ็คเดินข้ามไปสองคนมันยังยิงกูอยู่เลยไอ้เหี้ย
ทำไมเขามายืนอย่างเงี้ย
ไอ้สัตว์อุ้ยมันรอดด้วยไอ้เหี้ยอุ้ยแฮกกู
ตายสวย สวย
เฮ้ยทำตัวโอ้โห
เอาสวยสวยเอา
เออแม่ง
มาชุบได้ชุบไม่ได้
เราก็อยู่ปุ๊บเรามีมอยล่ากับไอ้นี่
ชุบได้ปะวะ
ตัวเยอะ กลับไปรูเดิม แล้วตกลงไงมึงตามไอ้แบ็คเหรอ
ไป
ตายแบ็คตายไม่อยู่
โอ้ไอ้เหี้ยมันกลางโดมไอ้สัตว์แบ็ค เออ อ่ะมึงไม่ตามกูไปกูต้องฮิวเข้าไป
กูว่าตามมันอยู่เนี่ยเฮีย
ไม่มึงบอกให้กูฮิวไอ้แบ็คไม่ใช่เหรอ
ใช่กูว่าหิวเหมือนกันเมื่อกี้มันมันทำ damage ไงมันรวบไงกูเลยมันมันดูดมัน
ไอ้เหี้ย
แต่มันกลางโดมเหมือนกันไอ้เฮีย
ไม่กลางโดมลิงเมื่อกี้จบเลยเหี้ยไม่มีตัวมอยล่าคิริโกะ
ใช่ คือ ดีพี
ตาเลีย
เอสกูฮันโซแบบรัวกระสุนไปมันไม่แตกหรอวะ
เมื่อกี้มันตายไปก่อนแล้วไง
โอ้
มันตายไปไม่ เรามัวแต่อยู่ข้างหน้ามันโดนหลอยข้างหลังตายไปแล้ว เดี๋ยวกูตามฮิวเข้ามาแล้วกันมึงฮิวแบ็คไป เนี่ยโดนอีกแล้วเนี่ย โอ้ลิงกระโดดใส่กูไอ้เหี้ยเอ้ย
กูฮิวมันอยู่
กูฮิวอะโอ้ฮันโซ
โซย่าตายโซย่าตาย อ๋อกูตาย
ใช่
ลักเกียตายอะไรมันมั่ว
คือลิงมันกระโดดอ่ะไอ้เหี้ย
คือมันกระโดดใส่ซับกันจริงจังเลยนะเว้ยฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่มันกระโดดใส่ซับอย่างเดียวเลยเหี้ยจะช่วยยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแฮกกับซับโดดใส่ซับไอ้เหี้ย
มันช่วยไม่ทันอ่ะช่วยตัวเองยังไม่ทันเลยที่มันโดดมาอย่างเงี้ย
ไอเอามาต่าไว้ช่วยตัวเองนะเว้ยไม่ต้องช่วยคนอื่น
ใช่กูก็ปาลงที่ตีด้วยแหละแต่ว่าไม่ทันจริง
ริปเปอร์วาน
ตีนนี่กูมีแต่ตะปู
ๆเออ เอ้ยมันโดดใส่แบ็คไปแล้ว
ไอ้แบงค์ไง มันจะเข้าพอยต์มันจะเข้าพอยต์ เข้าพอยต์แล้วเข้าพอยต์แล้ว
โอ้ย
ยิงมันไปสิโดดหนีเหี้ยแล้วมึง
เออ
โอ้
ไม่
กูฮิวมึงไอ้เหี้ยมึง
เออ
เหมือนที่หายเนี่ย
ไม่โอเค ไอ้เฮียนี่
ตายซะแล้ว
โอ้โห
เราเก้าเก้านะ มันหลุดคนหนึ่งด้วยถึงเวลาละ ส่วนแต่ดีเบสหลุดไม่ประโยชน์เท่าไหร่
เอ้ยจังหวะใกล้ๆมันอยู่ไม่น่ามาหามันเดี๋ยวนี้ไปหามึงดีกว่าปล่อยแม่งตายไปดีกว่า เอ้ย
ฝั่งนู้นไม่มีซีซี
เดี๋ยวมาตาแบ็ค เอ้ยช็อตกูไอ้สัส
สวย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 
เปอร์จะตายก็ไม่ตาย
หันหลังไหมแบ็คหันหลังไหม
อยู่แบ็คอยู่
หรือป้าตาย สวย
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่กู
ตามมันตาย
ดูฮิวแบ็คมานะกูฮิว เอ ดี พี เอส อยู่ ดูอยู่โดนล้วงก่อน
มึงไปอยู่ไหนได้ไงวะ สวย
ลิงมันไล่กูกูหนีขึ้นมาเนี่ย <laughs> น่ากลัวเหลือเกินข้างล่างไอ้สัส ริปเปอร์ไอ้เหี้ย เออเออเออ เออ
damage ที่แบ็คแปดพันเหลือจะเชื่อ <laughs> กูเพิ่งเห็น
เออไอ้สัตว์
แปดพันนะ
ก็โอ้ โหมึงดูดิไอ้เหี้ยมันล้วงขนาดนั้นน่ะไอ้เหี้ยนี่ไล่ตีไล่จี่ตอนแรก ไอ้เหี้ยแบ็กกี้ก็ที่กูบอกตอนแรกอะไอ้แบ็กกี้ฆ่าไปสองคนน่ะมันยังยิงกูอะไอ้เหี้ยดีว่าดูจากหุ่นยังยิงกูอะ
เออ ซัมบาก็ล้วงลิงก็โดดใส่
ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ย
เอากรอบออกเลยเอากรอบออก
<laughs> ถอดกรอบกูกูอยากได้แล้วไอ้เหี้ยกรอบเหี้ยดิ แล้วไปกูดูแกกูอยากจะเกาะไปกระเป๋ามันอะ <laughs> ถ้ากูอยู่ข้างหลังมันกูน่าจะปลอดภัย <laughs> กูอยากจะติดไปกับไอพ่นของมัน
เนี่ยกูเล่นตัวนี้แหละ โอ้ยตาเลียเหรอ
ดี พีเอสไหวไหมเนี่ย
นั่นสิกูก็คิดแบบมึงอ่ะ
มันไหวไหมวะ
มันไหวหรือเปล่า
เออ
อ้าวไอ้เหี้ยฝั่งนู้นไปมากูเว้ย
มันต้องอยู่รวมกัน เอ้ยหลุดหลุดเรื่อยๆเลย
คนเดิมไหมนะจำได้เลย
เจ้มันนู้นเป็นบ้างแล้วมันนู้นเป็นเหมือนกันแล้ว เป็นดี
จี พี เอส
พี เอส ด้วยตอมบาไงไม่ต้องมาล้วงกูแล้ว เป็นลิงนะมันน่าจะรอโดดมันอยู่ แล้วดีว่าเหรอเป็นลิงนี่ว่ะ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยมึงตามใครเดี๋ยวกูตามแอดนะมึงตามไอ้แบ็กนะ
ตามแบ็คอยู่เนี่ย ตามใครก็ได้แต่ไม่ใช่มึง
เออ โดทักกี้กลับมาแล้วนี่ไอ้โดทักกี้ชอบรังแกคนที่น้อยกว่า
นาตายแล้ว
เออตาย
ยิงไว้ดิคนหนึ่ง
นี่ ไปยึด point ดิ
โอ้โหสองคนเลยดี พี เอส ไปยึดหมดเลย
โดทักกี้ไม่เคยยึด point
โอ้โหเหี้ย
โดทัก กี้ไม่กลับหลังหนี
อย่าดูเพิ่มพอแล้วมั้ยติดเกินมาแล้ว
บาชั่นไลฮาร์ดเลยวะ
เออ โอ้โหตระกูลมังกรนะชื่อว่าอะไรนะตระกูลมังกร
โอ้มันจะแพ็ค ทาเกเลียน
เอออาวาเกอีวาเกเลียน
ใช่
เอาวาดาเกดับมา
เฮ้ยไฟใหญ่เลย
อืมยิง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 ไม่มีฮิวอ่ะยิงอย่างเดียวอ่ะ อืมไอสัตว์แอนนาเหรอไอสัตว์ไงฮิวเหรอเอออมตะแล้วยิงไม่ฮิวด้วยอมตะแล้วยิงอืมอืม
บอลกูฆ่าไปสองคนแล้วไอ้เหี้ยก่อจะออกมาไอ้เหี้ย
เออ อืมห้าคนห้าคนได้มากลับมาแล้ว
มันไปซ้ายว่ะ
อืมไอสัตว์กี่ก็บอก
มันไปซ้ายมันไปซ้าย
มันไปซ้ายเว้ยตะโกนมันไปซ้าย
นันโตยิง
ไปอยู่ลูกฮิวใส่มันอีก
ครึ่งหลอกแล้วครึ่งหลอกแล้ว
โยนฮิวใส่
เข้าแอด
เออ
มันจะตายมันจะตาย
แอดรอดแล้วมันมันหนีไปลงมันไปลงที่เอ้าไอ้เหี้ย
ไม่หนีไม่หนีแอด
อยู่เนี่ย
สวยไหม กูฮิวแบ็กเลย อ้าว
โอ้โห เออ ไอสัตว์แม่ง
คุยแบ็คอยู่ ไอ้แบ็คโดนสามตัวหนึ่ง
พุ่งเข้ามายิงมึงง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอวะ เออ เอ้ยเฮีย กูช่วยมึงไปรอบหนึ่งก็ไม่มีผลเฮียอะไรเลยเหรอวะ เออยิงง่ายๆไอ้เฮีย อืม
นะฮะอยู่นี่
เออตัวสว่างเข้าคือระยะใกล้ๆแอดมันยิงไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ลูกซองออกไปกูไม่เข้าใจอ่ะ
no อยู่อยู่โอ้ไม่ทัน
เออ คือมันเข้ามาแล้วลูกซอ้งออกไปอ่ะไอ้เหี้ยมันแรงมากเลยอ่ะคิวไม่ทันอ่ะระยะใกล้ๆอ่ะ
โหโคตรแรงโอ ใช่เหมือนกัน
แต่กูไม่เข้าใจทำไมมันถึงไม่ลูกซองออกไปกูกูงงมากเลย
โหแล้วปล่อยบ๊อบซะ
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยนั้น
กูไปตายแบ็คนะ ไม่ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
กูไม่อยากอยู่กับมันเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง
เริ่มคิดผิดแล้วกูตามถูกคนปะวะ เฮ้ยตายหนึ่งต่อมาเอ้ยทับพรตายแบ็ค อันไหนด้วย
ไอ้นะ กูอยากไอ้แบ็คแทนแล้วเนี่ย
อันไหนตาย
เล่นกับไอ้แบ็คง่ายกว่าอีกไอ้เหี้ย
ใช่เล่นกับแบ็คนุ่ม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  สวย
แม่ง
เล่นกับแบ็คง่ายที่หมายพูดจริง
ง่ายกว่าไอ้เหี้ยคือมันเข้าใกล้ๆคือเหี้ยเลยอ่ะ
กูตายแบ็คอยู่มึงไปไป
ไม่เสร็จแล้วไปแล้วกูทิ้งกันแล้ว
เล่นกับเฮียแบ็คง่ายสัตว์
เออเล่นกับไอ้แบ็คอะง่ายกว่าอีกอ่ะ
แค่ฮิวแล้วตัวรอดอ่ะมันทำ
ไอ้เหี้ย
damage ได้อยู่แล้ว ไอ้พวกเฮียฮิวฮิวปะเฮียไปก็เท่านั้นแหละเฮียทำ
เนี่ยมุดมุดมาเข้าแอดอ่ะ
damage ไม่ได้
น้อยแล้ว
โอ้ยโอ้โหโดนสองระเบิดแม็กจะตายแม็กมึงคือยูสุดท้าย ฮิวแบ็กไว้ฮิวแบ็กไว้
มาอีกแล้วอ๋อมามุด
โอ
ไล่ฮาร์ดไว้
้
แม่ง
ต่อไปเลยโหยิงแม่นเหลือเกินกดต่อยตายสองคน
ไอ้เหี้ยโอ้ เบื่อไอ้ห่ายไอ้เหี้ยนั่นมุดมา คือมุดมาจน damage จะเท่าแอดกูแล้วคือมุดมาแอดเราสู้ไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ลูกซองผลักออกไปด้วยซ้ำอ่ะ เออ
อ้าวตายตายตายแทงตาย ไปเราไปเราไปเรา มาล่าชิกมามาล่าชิกมา นี่ตัวท้ายตัวท้าย
อืมไอสัตว์ไอ้เหี้ยไอสัตว์อืมอืมอืมยิง
Easy
เออ
Easy เหรอ
ไอ้เหี้ย
หมื่นหมื่นห้าคนเดียว
หนักจัดอะ
ทุกรอบ นี่มึงหิววะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูบอกเลย คือมันมุดมายิงสองทีไอ้เหี้ยนั่นตายแล้วอ่ะมันไม่ลูกบอลแบบไม่มันไม่ลูกซองดืดออกไปกูไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ย ถ้ามึงตายมึงก็ตายแบบกูแหละไอ้เหี้ย
ด่าฝั่งนู้นแล้ว ด่าฝั่งนู้นแล้วอ่ะ ด่ากันเองแล้วอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยฝั่งเราด่าไม่ใช่เหรออันโซด่าเนี่ย
ให้เราจับทีมนะ
มั่นหน้าหี
เออทีมทีมเรา
ทีมเราด่า
ทีมเราด่าทีมเราด่ามัน